ผมนายธนพรสืบเนียมครับประธานชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนตำบลวัดแก้วครับเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยของอำเภอบางแพครับ ถ้าเรารักงานนี้จริงๆครับมันจะเป็นอะไรที่เวลาเราทำแล้วมีความสุขมันเป็นความสุขที่หาคำบรรยายไม่ได้พี่ เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็คือจะเป็นการเข้าช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บครับในที่เกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นรถชนหรืองานบรรเทาสาธารณภัยต่างๆครับจับงูอย่างแรกเลยก็คือเราต้องมีความรู้พื้นฐานก่อนครับอาจจะเข้าการอบรมบางคนอาจจะได้รับการถ่ายทอดความรู้จากทั้งทางโรงพยาบาลทางของมูลที่นั้นๆหรือหน่วยงานนั้นๆครับถ้าไม่ได้ผ่านการฝึกอบรมมานะพี่ก็เป็นได้ครับแต่ว่าอาจจะเป็นการสนับสนุนสำหรับอาสาที่ได้รับการอบรมมาแล้วนะครับสนับสนุนแทนที่เกิดเหตุหรือสนับสนุน อุปกรณ์ต่างๆในการทำงานครับ หัวใจของมันเลยนะพี่ก็คือเราต้องมองก่อนว่าถ้าเรารักงานนี้จริงๆครับมันจะเป็นอะไรที่เวลาเราทำแล้วมีความสุขเราได้ช่วยคนโดยการที่เรามีหลักการในการทำงานที่ชัดเจนแล้วก็ทำมันด้วยความรักจริงๆครับการทำงานแบบนี้มันยืนพื้นอยู่บนความเสี่ยงอยู่แล้วกู้ภัยบางคนลงมาในที่เกิดเหตุแล้วอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแต่เรามองกลับกันตรงที่ว่าถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำถ้าเราไม่เข้าไปช่วยณเวลานั้นเขาอาจจะไม่ได้กลับไปเห็นหน้าลูกเมียเขาก็ได้มันเป็นความสุขที่หา คำบรรยายไม่ได้พี่ถามว่าเลี้ยงชีพได้ไหมไม่ได้หรอกครับพี่งานนี้ไม่ได้ทำเพราะว่าเอามาเลี้ยงชีพตัวเองครับ เราทำเพราะใจ เราย้อนกลับไปหน่อยก็คือจะเป็นเหตุการณ์ที่ตัวผมเองเนาะก็เรียนจบจากโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในพื้นที่นะครับออกมาแล้วก็ คือมีปัญหาทางด้านการเงินในครอบครัว ก็เลยเลือกที่จะทำงาน มีการชักจูงเชิญชวนพยายามแบบเข้าแก๊งสีอะไรเงี้ยครับจากเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ย เริ่มจากน้ำกระท่อมขยับมาเป็นบุหรี่ ขยับมาเป็นกัญชาแล้วก็ขยับมาเป็นยาเสพติดครับ ถึงวันหนึ่งครับเรา มันเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคสำหรับตัวเราแล้วเฮ้ยเราทำงานแต่ว่ามันไม่มีเงินเหลือเลยอะ เพราะเราต้องเอาเงินไปซื้อบุหรี่ซื้อเหล้าอะไรเงี้ยอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะพี่ก็คือแบบพยายามหาแนวทางให้ตัวเองว่าต้อง ไขว่คว้าให้มันเลิกให้ได้อะไรเงี้ย จนขี่รถผ่านหน้าชมรมผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไร คนนั่งกันเยอะเต็มเลยเป็น10-20 คนครั้งแรกผมไม่รู้เลยว่าเขามาทำอะไรกัน คนเยอะมากพี่จนมารู้ที่หลังว่าอ๋อที่นี่เหรอคือชมรม TO BE อะไรเงี้ยครับก็เลยซึมซับตั้งแต่บัดนั้นต้นมา บางคนคิดว่าการเข้ามาอยู่ในชมรมคุณจะมองว่าเป็นผู้ต้องหาไม่ใช่นะครับ แต่เขาจะมองเราว่าเป็นผู้ป่วยในชมรมครับ และจะมีโครงการโครงการหนึ่งที่เขารับเราเข้าไปดูแลโดยที่เขาไม่รังเกียจเราเลยคือโครงการใครติดยายกมือขึ้น โดยใช้กิจกรรมบำบัดผมเป็นคนหนึ่งครับที่ใช้กิจกรรมบำบัด ก็มีกิจกรรมสันทนาการครับกิจกรรม เข้าค่าย แล้วก็กิจกรรมการร่วมงานในงานต่างๆทั้งงานต้านยาเสพติดงานแห่เทียนพรรษาหรืองานรณรงค์ป้องกันการสูบบุหรี่อะไรเงี้ยครับก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองครับจากดูบุหรี่จัดวันหนึ่ง2 ซอง 3 ซองก็ค่อยๆลดค่อยๆลดยาเสพติดในช่วงนั้นพี่เอาตรงๆผมไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่ารู้สึกอยากผมทำกิจกรรมจนรู้สึกว่าแบบ มันมีความสุขไม่ต้องใช้มันก็ได้นี่หว่าอะไรเงี้ย เขาอยากให้เราสัญญาอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณอยากมาอยู่กับเราคุณต้องเรียนหนังสือถ้าคุณไม่เรียนในระบบคุณเรียนกศน.ก็ได้ก็มันเป็นจุดเปลี่ยนเนาะจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรากลับมาสนใจอนาคตของตัวเอง กล้าที่จะพัฒนาตัวเองด้วยครับจากคนที่ ไม่ชอบ ไม่กล้าไม่อยากเป็น ผมทำได้ทุกอย่างจากชมรม ก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับว่าหนทางที่พี่เคยเดินมามันไม่ดีหรอกครับอย่า ก้าวพลาดหลงผิดไปเลยบางคนอาจจะหลงผิดและก้าวพลาดไปกลับคืนได้ครับแต่บางคนกลับคืนไม่ได้อันนั้นคืออะไรที่ไม่ดีครับบางคนคิดว่าแค่ลอง หนทางแก้มันไม่มีนะ ถ้ามันมีก็คงจะมีแค่ไม่กี่ครั้งหรือก็ไม่กี่คนที่หยิบยื่นโอกาสนี้ให้ถ้าไม่ใช่โครงการ TO BE ถ้ามันว่างมาก ทำงานครับ <laughs> ทำงานครับ